บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน นะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่แปดเดือนมิถุนายนในหัวข้อเรื่อง ภาษารัก และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม กิจการบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงสิบสอง นะครับ พระธรรมกิจการบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงสิบสอง ก็ได้ปรากฏเรื่องราว และเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เมื่อวันเทศกาลเพนเทคอสต์มาถึง จำพวกศิษย์จึงรวมอยู่ในที่แห่งเดียวกัน ในทันใดนั้นมีเสียงมาจากฟ้าเหมือนเสียงพายุกล้าสั่นก้องทั่วตึกที่เขานั่งอยู่นั้น มีเปลวไฟสันฐานเหมือนลิ้นปรากฏแก่เขากระจายอยู่บนเขาสิ้นทุกคน เขาเหล่านั้นก็ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ จึงตั้งต้นพูดภาษาอื่นๆตามที่พระวิญญาณทรงโปรดให้พูด มีพวกยิวจากทุกประเทศทั่วใต้ฟ้าซึ่งเป็นผู้เกรงกลัวพระเจ้ามาอยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม เมื่อมีเสียงอย่างนั้นเขาจึงพากันมา และฉงนสนเท่เพราะต่างคนต่างได้ยินเขาพูดภาษาของตัว คนทั้งปวงจึงประหลาดและอัศจรรย์ใจพูดว่า ดูแน่ คนทั้งหลายที่พูดกันนั้นเป็นชาวกาลิลีทุกคนไม่ใช่หรือ เหตุไฉนเราทุกคนได้ยินเขาพูดภาษาของบ้านเกิดเมืองนอนของเรา เช่น ชาวปานเทียและมีเดีย ชาวเอลามและคนที่อยู่ในเขตแดนเมโสโปเตเมีย และแคว้นยูเดีย และแคว้นคัปปาโดเซีย ในแคว้นปอนทัสและเอเชีย ในแคว้นฟรีเจีย แคว้นปัมฟิเลียและประเทศอียิปต์ในแขวงเมืองลิเบีย ซึ่งขึ้นกับนครไซรีน และคนมาจากกรุงโรม ทั้งพวกยิวกับคนเข้าจารีตยิว ชาวเกาะคริต และชาวอาระเบีย เราทั้งหลายต่างก็ได้ยินคนเหล่านั้นกล่าวถึงมหกิจของพระเจ้าตามภาษาของเราเอง เขาทั้งหลายจึงอัศจรรย์ใจ และฉงนสนเท่พูดกันว่า นี่อะไรกัน คุณผู้ฟังครับพระธรรมกิจการบทที่สองและเรื่องราวของหอบาเบลนั้น มีสิ่งเชื่อมโยงที่ไม่ธรรมดา นั่นคือภาษา ในปฐมกาลบทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งบันทึกไว้ว่าคนทั้งหลายทั่วโลกพูดภาษาเดียวกัน และมีศัพท์สำเนียงเดียวกัน นะครับ ชาวเมืองบาเบลกล่าวว่ามาเถิด เราจงสร้างเมืองขึ้นให้เราทำชื่อเสียงไว้ มิฉะนั้นเราจะต้องกระจัดกระจายไปทั่วพื้นแผ่นดิน พระเจ้าทำให้ภาษาของเขาวุ่นวายต่างกันไป และทำให้เขากระจัดกระจายจากที่นั่นไปทั่วพื้นแผ่นดิน นะครับในวันเทศกาลเพนเทคอสต์ ผู้คนจากหลายชาติหลายภาษาได้ยินข่าวประเสริฐของพระเยซูในภาษาของตนเองอย่างอัศจรรย์ พระเจ้าได้ทรงกระทำสิ่งซึ่งตรงกันข้าม กับที่ทรงทำที่เมืองบาเบล โดยประทานความเข้าใจแก่ผู้คนแทนความสับสน ในพระธรรมกิจการบทที่หนึ่งข้อที่แปดพระคริสต์ตรัสว่าท่านทั้งหลายจะเป็นพยานฝ่ายเราในกรุงเยรูซาเล็มทั่วแคว้นยูเดียแคว้นสมาเรียและจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก นะครับ วันเทศกาลเพนเทคอสต์เป็นจุดเริ่มต้นพันธกิจโลกของเหล่าผู้เชื่อ ในการบอกผู้อื่นถึงความรักของพระเจ้ามองดิเยอร์ ลิบากอตดาฮีโบรเช อากาเปแต่เท ข้าแต่พระเจ้า ฉันได้ยินคำอธิษฐานเป็นภาษาฝรั่งเศสเยอรมัน สโลวัก กรีก และอังกฤษดังก้องไปทั่วคริสตจักรกลางเมืองเอเธน เหมือนเราอธิษฐานเป็นเสียงเดียวกันด้วยภาษาท้องถิ่นต่างๆเพื่อผู้คนในประเทศบ้านเกิดของเรา จะได้ยินถึงความรักของพระเจ้าความงดงามของการมาอยู่รวมกันขยายเพิ่มมากขึ้นเมื่อเราตระหนักถึงการอยู่รวมกันที่เกิดขึ้นในวันเพนเทคอสต์ ในพันธสัญญาเดิมวันเพนเทคอสต์คือเทศกาลเก็บเกี่ยวที่เฉลิมฉลองวันที่ห้าสิบ หลังจากเทศกาลปัสกา ในวันเพนเทคอสต์แรกหลังจากการสิ้นพระชนม์และการเป็นขึ้นของพระเยซู ผู้เชื่อมารวมตัวกันในกรุงเยรูซาเล็มทันใดนั้นมีเสียงเหมือนพายุกล้าและมีเปลวไฟสันฐานเหมือนลิ้นปรากฏขึ้นเมื่อพวกเขาประกอบด้วยพระวิญญาณ และจึงตั้งต้นพูดภาษาอื่นๆตามที่พระวิญญาณทรงโปรดให้พูด ผู้มาเยือนจากนานาประเทศได้ยินมหากิจของพระเจ้าในภาษาของตนเอง และหลังจากเปโตรกล่าวแก่คนทั้งปวงมีหลายคนที่เชื่อในถ้อยคำนั้นที่บอกว่าพระเยซูทรงถูกตรึงที่กางเขนและเป็นขึ้นเพื่อพระเจ้าจะทรงยกความผิดบาป คำอธิษฐานในภาษาต่างๆของผู้นำพันธกิจที่รวมตัวกันในกรุงเอเธนทำให้ฉันระลึกว่า ถ้อยคำของเปโตรที่ได้ยินในวันเพนเทคอสต์ยังคงถูกแบ่งปันไปทั่วโลก และผู้คนยังคงตอบสนองด้วยความเชื่อ เพราะฉะนั้นขอให้เราทูลขอพระวิญญาณที่จะประทานกำลังแก่เราเหมือนผู้เชื่อพระเยซูยุคแรกในวันเพนเทคอสต์ เพื่อที่เราจะบอกเล่าถึงความรักของพระเจ้า และให้เราอธิษฐานขอให้ข่าวสารนี้จะได้ยินไปในทุกๆภาษาที่พูดกันในโลกใบนี้ และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดแล้วก็ใคร่ครวญดูว่า คุณได้ยินเสียงความรักที่พระเจ้ามีต่อคุณเป็นครั้งแรกเมื่อไหร่ และ คุณจะอธิษฐานให้ผู้อื่นได้ยินได้อย่างไร และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดประทานกำลัง เพื่อที่ข้าพระองค์จะแบ่งปันความรักของพระเจ้า ผ่านชีวิตข้าพระองค์ไปสู่ผู้คนที่อยู่รอบข้าง อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการ ติดต่อมาอย่างสำนักงานของเราผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และผ่านทางโทรศัพท์ติดต่อได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก นะครับ และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันใหม่ในวันต่อไปขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
ถ้าในวันนี้ใจเธอบอบช้ำ และมองไม่เห็นสักคนอยู่ตรงนั้น มีแต่ความเงียบงัน และเดียวดาย ก็แค่เธอรับฟัง เพราะฉันอยากบอกเธอจากใจ อยากให้รู้ยังมี คนหนึ่งเกิดมาเพื่อเธอ ทำใจ ยอมลงมาพบเจอความทุกข์และทรมานบุตรพระเจ้ายอมตาย เพื่อไทยเราด้วยความรักเพื่อให้ฉันและเธอได้ชีวิตนิรันดร์ ให้รักจากฟ้า เติมที่ขาดหาย ให้ใจสลายฟื้นกลายเป็นความหวัง รับพระองค์เข้ามา ข้างๆกัน และจากนี้ทุกวัน พระองค์ทำให้มีความหมายอยากให้รู้ยังมี คนหนึ่งเกิดมาเพื่อเธอ ทำใจ ยอมลงมาพบเจอความทุกข์และทรมานบุตรพระเจ้ายอมตาย เพื่อไทยเราด้วยความรักเพื่อให้ฉันและเธอได้ชีวิตนิรันดร์ อยากให้รู้ยัง มี คนหนึ่งเกิดมาเพื่อเธอ ทำใจ ยอมลงมาพบเจอความทุกข์และทรมานบุตรพระเจ้ายอมตาย เพื่อไทยเราด้วยความรักเพื่อให้เราทุกคน ที่เชื่อและ วางใจ จะได้ชีวิตใหม่ จากองค์พระเยซู